สวัสดีครับ The Speed ถ่านแบบไหนหมดไวกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าเล่น TikTok กัน TikTok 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 ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าวันนี้มาทำอะไรกัน วันนี้มาดูว่าถ่านนาฬิกา alkaline นะถ่านนาฬิกาอันนี้ถ่านสีดำอ่าถ่านสีดำของของใคร
ของหมอ
ถ่านสีถ่านสีเหลืองของใคร
ของวิน
ของวินนะวันนี้เปลี่ยนกันดูนะว่าถ่านสีดำกับถ่านสีเหลืองถ่านอันไหนอายุการใช้งานได้นานกว่ากันอ่าถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนอ่าถือถ่านไว้ก่อนแกะมาแกะมาแกะถ่าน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 มาถ่านใหม่เลยถ่านใหม่เลย มาดูว่าถ่าน alkaline กับถ่านสีดำถ่านไหนใช้งานได้นานกว่ากันใส่ไปเลยใส่ไปเลย
นี่
โอเคโอเคโอเคใส่ไปเลยใส่ไปเลยโอเคใส่ไปเลยใส่เลยครับใส่เลยครับ
คุณหมอ หมอดิ
ใส่เลยครับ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 โอเคใส่เลยครับโอเคโอเคใส่เสร็จแล้วนะพลิกพลิกพลิกดูพลิกดูพลิกดูเดินไหมเดินไหมนาฬิกาเดินไหมพลิกดูวินพลิกดูวินพลิกดูโอ้นาฬิกาเดินแล้วพลิกดูพลิกดูนาฬิกาเดินไหมนาฬิกาเดินแล้วกี่โมงกี่โมงนี่กี่โมงกี่โมง
ตอนนี้หกโมง
ห้า หกโมงของวินหกโมงแล้วเหรอโอ้เอาใหม่ห้าโมงห้าโมงปรับใหม่ปรับใหม่ปรับใหม่ห้าโมงวินห้าโมงห้าโมงคุณหมอห้าโมงคุณหมอห้าโมงถอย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 โอเคเอาเลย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 โอเคโอเคห้าโมงห้าโมงตรงนะห้าโมงตรงของคุณหมอห้าโมงยังเร็วเร็วคุณหมอปรับด้วยห้าโมงไหมใช่แล้วโอเคของวินโอเคแล้ววินโอเคแล้ววางไว้วางไว้คุณหมอปรับดูซิห้าโมงยังติ๊กตอกติ๊กตอกห้า
ตอนนี้กี่นาฬิกา
ห้าโมงห้าโมงโอเคห้าโมงปรับไปวางเลย
เอาค่ะ
โอเค วางได้ห้าโมงแล้ว วันนี้วันที่อะไหรครับ วันนี้วันที่อะไรวันนี้วันนี้เท่าไหร่
ที่เก้า
วันที่เก้าเดือนอะไร
สี่ห้าสองหนึ่งสองสอง
สองสองสอง What day today วินวิน What day today
Friday Friday
What day today คุณหมอ
Friday
Friday วันนี้วันที่
Friday Friday
วันนี้วันที่เก้าวันที่เก้าวางไว้วางไว้วางไว้วันนี้วันที่เก้าเดือนเมษายนปีสองห้าหกห้าปีสองศูนย์สองสองมาเปลี่ยนนาฬิกากันระหว่างถ่าน Panasonic alkaline กับถ่าน Panasonic Neo สีดำมาดูว่าถ่านแบบไหนใช้งานได้นานกว่ากันนาฬิกาสีทองใช้ถ่าน Panasonic alkaline นาฬิกาสีเงินใช้ถ่าน Panasonic Neo สีดำ Double A มาดูกันครับว่าถ่านอันไหนใช้งานได้นานกว่ากันโอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับมาตามดูกันครับว่าถ่านอันไหนใช้งานได้นานกว่ากันวินวินมานี่มายืนนี่มายืนนี่เล่นติ๊กตอกก่อนติ๊กติ๊กตอกก่อนเนี่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกวินวินคิดว่าได้นานกว่ากันอันไหนอันไหน
นี้
อันนี้คุณหมอคิดว่าไหนใช้งานได้นานกว่ากัน
นี้
อันนี้โอเค เดี๋ยวมาตามดูกันนะครับ สีทองกับสีเงิน นาฬิกาไหนใช้งานได้นานกว่ากัน ถ่านสีดำปกติจะเป็นถ่านที่จ่ายพลังงานไฟต่ำนะครับ เหมาะสำหรับใช้กับนาฬิกาแขวนหรือรีโมท ซึ่งเป็นถ่านที่คายประจุไฟฟ้า ส่วนถ่านสีเหลืองเป็นถ่านที่จ่ายพลังงานไฟฟ้าสูง เหมาะสำหรับกล้องดิจิตอล ไฟฉายหรือรถบังคับวิทยุนะครับ ถ่านสีเหลืองจะเป็นถ่านที่ไม่คายประจุ ถ้าใช้ไปนานๆอาจจะเกิดออกไซด์ที่ขั้วของถ่านได้นะครับ อาจจะทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเสียหายได้ เพื่อนๆคิดว่าถ่านไหนใช้งานได้นานกว่ากันสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีว่าถ่านไหนใช้งานได้นานกว่ากันหลังจากที่ใช้งานหมดทั้งสองก้อนแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ